안녕하세요 วันนี้มาแนวเกาหลีเกาใจนะคะ พามาทานบุฟเฟ่ปิ้งย่างแบบไม่จำกัดเวลาค่ะ ที่ร้านซัมยอบซอล วันนี้เรามาที่สาขารัชดาภิเษกยี่สิบสอง นะคะ นี่โซนไก่ทอดเกาหลี ผัดจับเช ผักทอดกรอบนะคะ คิมมารี คิมมารีที่นี่ชิ้นใหญ่มากนะ มีต๊อกบกกีด้วยนะคะ ซุปกิมจิ ซุปสาหร่ายนะคะ ที่พลาดไม่ได้เลยตรงนี้ชอบมากคือซุปออมุกนะคะ น้ำซุปที่นี่เขาจะมีความเผ็ดนิดๆนะคะ ไม่เผ็ดมากนะคะ สดร้อนๆ คล่องคอมากเลยค่ะคุณ แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะ ไม้นึงคือใหญ่มากนะ นี่คือชามเท่าชามก๋วยเตี๋ยวนะ ไม่ใช่ถ้วยซุป ใหญ่เอาอิ่มค่ะ แล้วก็มีบริการปิ้งย่างให้เรานะคะ เราไม่ต้องทำเองนะคะ น้องพนักงานก็จะมาปิ้งย่าง แล้วก็เสิร์ฟใส่จานวางไว้ให้บนโต๊ะเลยค่ะ อยากได้อะไรเพิ่มเขาก็จะมีกระดาษรายการเมนูมาให้เราติ๊กติ๊กส่งให้น้องเขาไปนะคะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ ก็ห่อเลยค่ะ ใส่ผักใส่กิมจินะคะ ใส่กระเทียมอร่อยมาก แล้วนี่เลย หนังหมูย่างคือดีงาม อุ๊ย อุ๊ยตายละ จริงๆไม่ได้ขี้เมาเลยนะคะ ก็แค่ดื่มเอาสังคมนะคะ มาทั้งทีกับเพื่อนสาวนะคะ ก็กลั้วคอกันหน่อยแนะนำให้มากันเลยจ้า